อ่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าเสร็จก็คือมืดพอดีหรือเปล่า ไม่ใช่ลงมาดูที่จอดรถนะคะ ก็สำหรับ vlog ในวันนี้ทุกคนวันนี้พิเศษมากเพราะวันนี้เป็นวันเกิดป๊าป๊านะคะวันนี้จะพาป๊าป๊ามาดูของขวัญวันเกิดแล้วก็เดี๋ยวจะพามากินอะไรอร่อยๆกัน จะบอกเลยว่าการซื้อของขวัญให้ผู้ชายเป็นอะไรที่ยากมาก อย่างเราเป็นผู้หญิงใช่ปะคืออะไรเครื่องสำอางอะไรเราก็ดีแล้วแต่เนี่ยซื้ออะไรอะ <laughs> เราก็เลยจะพาป๊าป๊ามาเลือกเลยนะคะ คือตอนแรกมันมีบอกว่าจะซื้อรองเท้าวิ่งให้แล้วป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าไม่เอา
เออซื้อเองได้
แล้วป๊าป๊าอยากได้อะไร
อยากได้เครื่องชงกาแฟแต่ว่าก็ต้องเป็นเครื่องชงกาแฟที่มันมีถูกใจอีก
<laughs> เครื่องชงกาแฟที่เธออยากได้อะบ้านมันที่วางมันก็ไม่พอมันก็ต้องเป็นแบบแมนๆอย่างนี้บ้าประเด็นก็คือเราอะต้องมาซื้อที่เซ็นทรัลชิดลมใช่ป่ะ เพราะว่าป๊าป๊าสะสมบัตร The One Lux ของเซ็นทรัลอยู่ใช่ไหม แล้ว S-Max ที่มีขายที่เซ็นทรัลก็คือมีแค่เซ็นทรัลชิดลมจึงต้องถ่อมาถึงที่นี่ นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหม มันใช่ที่เธอชอบไหม
มันใช่ที่อีฟชอบไม่ใช่ที่หยกชอบ
<laughs> อ่ะแล้วเธอชอบอันไหนเธอดูอันอื่นที่เธอชอบก็ได้นะ
ชอบชอบสวย
เพราะอันนี้ก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ อันไหนเธอชอบอันไหน
อันที่อย่างเงี้ยเลยอ่ะที่มีสองมีหลายๆหัว
เธอเปิดร้านกาแฟหรือเปล่า เธอเปิดร้านกาแฟหรือเปล่า เราอะลองมานั่งคำนวณกันแหละ เพราะว่าป๊ากินกาแฟทุกวัน แล้วมามีอะก็เป็นคนที่แบบกินชาเขียวทุกวันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเครื่องเนี้ยมันทำฟองนมได้ป๊าป๊าบางทีก็แบบกินสตาร์บัคบ้าง พวกอเมซอนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วไหนบางทีก็ซื้อฝากที่บ้านอีกอะไรอีกนี่ไง แล้วมาคำนวณค่ากาแฟเดือนหนึ่งอะเท่าไหร่เธอ
ก็หลายพันอ่ะ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราลงทุนซื้อเครื่องชงกาแฟไปเลยอะมันก็น่าจะดีกว่าไหมนะคะ แล้วก็แบบพวกเมล็ดอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ซื้อเองด้วย อ้าวสรุปเราก็เสียเงินเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> เตาอบจาก 100,000 เหลือ 69,900 บาท นี่ไงแบบนี้ก็เลโท แต่ราคาไม่เลโทเลยนะ ป้านี่ไงเลโทเนี่ย 3,590 เนี่ย
อืมก็ดีนะเหมาะกับฐานะเรา
เนื่องจากว่าเรามาเช้าไปนะคะ <laughs> 10:30 พนักงานยังไม่มา ก็เลยเดี๋ยวมากินกาแฟรอก่อน เห็นไหมสุดท้ายก็มากินกาแฟ ระหว่างที่นั่งคิดและตัดสินใจอยู่นั้น ก็คือคุณหยกได้โทรไปที่สาขาพารากอน อาจจะต้องแบบไม่ได้สะสมยอดบัตรเซ็นทรัลแล้วเพราะว่าที่พารากอนมีโปรที่ดีกว่า แต่ว่าที่พารากอนนั้นมีทุกสียกเว้นสีเบจแต่คุณหยกเขาบอกว่าเขาอยากได้สีดำก็เลยว่าก็วันเกิดเขาเราก็ต้องตามใจเขาฉันควรจะต้องตามใจเธอในวันเกิดใช่ไหม
เครื่องบดอะไรมันก็สีดำหมดให้สีดำให้สีดำ
สีดำสีดำโอเคสามีดิฉันก็งงว่ามันเกิดใครกันแน่อ่ะต่อจากกินกาแฟก็มากินข้าวนี่ priority หลักของเราคือมากิน จะบอกว่าทางเราอ่ะเป็นแฟนร้านนี้อย่างเหนียวแน่น เนี่ยมันคุ้มมากเลยนะ799ใช่ป่ะก็จับคู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี โซบะนะคะมีสลัดแล้วก็มีเมลอนให้ด้วยแต่ว่ามันจะเป็นแบบมินินะเมื่อกี้มามีสั่งเอ็นกวะจับคู่กับแซลมอนดองนี่มาแล้วนะคะคือถ้วยนึงอ่ะมันก็จะแบบไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเมื่อเทียบกับถ้วยสลัดมันก็ประมาณเนี้ยทุกคนแบบเป็นมินิอะนะคะแต่ว่าถ้วยนึงอ่ะมันก็แบบเฮ้ยได้อยู่มีปลาหลายชิ้นอะไรอย่างงี้เอ็นกาวะนะคะ ชอบพอนสึที่เนี่ยพอนสึที่นี่อร่อยเดี๋ยวเราจะลองแซลมอนดองกันนะคะไม่เคยกินแซลมอนดองที่นี่เลย อร่อยอะตัวซอสมันจะแบบว่าหวานๆนิดนึงมันเหมือนซีอิ๊วอะอันนี้เป็นเนื้อของคุณหยกนะคะ แล้วก็ข้าวหน้าฟัวกราค่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้วมันยังไม่จบ ไปค่ะภารกิจของเรายังไม่จบนะคะไปต่อกันที่พารากอนอ่ะถึงแล้วนะคะ
มีต้องเสียเงินให้แบบปลาแล้ว
แต่ว่าใช้บัตรป๊ารูดนะ <laughs> ก็ราคาเท่าที่เซ็นทรัลเลยนะ ตู้เย็น230,000เห็นน่ารักมากเลยเนาะ อ่ะเราเริ่มลามปามมาที่เครื่องบดแล้วนะคะ อาการเป็นยังไงคะป๊าป๊า
ต้องซื้อคู่กัน มันถึงจะดี
มันเกิดมาเพื่อคู่กันแล้วใช่ไหม
มันสีดำคู่สีดำ มันจะสวยมาก
มันก็ต้องสวยอยู่แล้วล่ะ <laughs> ได้มาแล้วนะคะเป็นไงครับ
สามีจัด
<laughs> ก็ตั้งแต่งานแต่งงานเมื่อ6ปีที่แล้วนะคะนี่ก็เป็นครั้งที่2ที่เขายกมือไหว้ดิฉันแล้วก็จริงๆอ่ะมีเครื่องบดอีกอันนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้ของไม่มีเนาะเขาก็จะส่งตามมาให้ที่บ้านนะป๊าป๊าเดี๋ยวต่อไปนี้มันมีจะพาป๊าป๊าไปดูหอยทาก
ที่ไหน
เทือกเขาภูพานรู้จักปะ
รู้จัก
อยู่ที่ไหน
ก็ภูพาน
ที่ไหนอะภูพานอะเดี๋ยวมันมีจะพาป๊าป๊าไปเทือกเขาภูพานเนี่ยตาม Google Map นี่ไงป๊าป๊าหอยทาก หอยทากจริงป่ะหอยทาก เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มมาก
<laughs> นี่นะคะหอยทาก
เลย
จ้าดานี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาป๊าป๊ามาดูหอยทาก ซึ่งไม่ใช่หอยทากที่เป็นตัวๆนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะแบบเฮ้ยอะไรวันนี้ค่ะ โอเค ทุกคนก็สำหรับหอยทากที่เราพูดถึงนะคะ จ้าดาน้องมาอยู่ในขวดค่ะ อยู่ในขวดสกินแคร์แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งตัว Luminous Serum นะคะ มีตัว Water Gel Moisture Bomb นะคะ แล้วก็เป็น Activator Intensive Cream นั่นเองค่ะ ก็คือทาง Glass Skin นะคะเขาต้องการให้สกินแคร์นะคะ มีความใช้ง่าย ใช้ได้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ยุ่งยากและทุกคนสามารถมีผิวดีได้หมดเลยเนาะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยจะต้องใช้อะไรเยอะหรือว่าจะต้องจ่ายแพงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยที่แบบราคาจับต้องได้เอื้อมถึงได้ แล้วก็เราแอบได้ยินมาว่าหอยทากที่เขาใช้นะคะ เป็นน้องหอยทากที่อยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละทุกคนนะคะ ชื่อว่าหอยทากนวลค่ะ ซึ่งเลี้ยงอยู่ที่เทือกเขาภูพานนั่นเองนะคะ ปกติแล้วสกินแคร์ที่มีเมือกหอยทากใช่ปะก็คือเราจะต้องฆ่าน้องอะเพื่อให้ได้เมือกออกมาใช่ปะแต่ว่าน้องหอยทากนวลที่เขาเลี้ยงนี่นะคะ ก็คือเลี้ยงแบบตามธรรมชาติเหมือนเป็นแบบหอยทากอารมณ์ดีนะคะ feel good อะไรแบบนี้ แล้วก็เขาจะใช้การสะกิดที่แบบต้นคอนะคะ ส่วน mantle ของหอยทาก เพราะฉะนั้นเมือกหอยทากที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะมีคุณภาพดีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมามีจะมาอัปเดตความรู้นะคะ ไปฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้ตัว Glass Skin แล้วก็แบบ test อะไรให้ดูกันตื่นเต้นมากเลยเพราะว่านานๆทีจะได้เจอแบรนด์ไทยที่แบบทำวิจัยจริงจังมาก นี่เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยของเขาเลยนะคะ อยู่ที่แลบของเขาเลยอะเป็นไงป๊าป๊า
เหมือน level up มันได้ความรู้
ฟังยัง
อย่าง รู้ไงแค่เดินเข้ามาถึงก็รู้แล้วว่าวันนี้เราจะได้ความรู้กลับไป
โอ้โห เปลี่ยนชุดแล้วนะ เป็นชุดคู่เห็นปะเฮ้ย มีความเขียว ได้มาแล้วนะคะ นี่เลย 3 ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันแหม test เนื้อสดๆนะจุดๆนี้เลยนะคะ อันนี้คือตัวเซรั่มนะคะ ทุกคน packaging คือสวยมาก ดูแพงมาก อุ้ยทุกคนเนื้อเซรั่มเบามาก เหมือนน้ำเลยอะแต่ว่ามันยังมีความแบบเบาๆ เคลือบๆผิวอยู่นะคะ คนผิวมันอะใช้ได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยว่าน่าจะมันนะแบบนี้ Antioxidant Water Gel Moisture Bomb นะคะ อันนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ Day Cream นั่นแหละเอาไว้ทาตอนกลางวัน เนื้อเนี่ยจะเป็นเจล ชึบปาดไปปุ๊บแรกคือเย็นผิวเลยนี่นะคะ แล้วก็จะแตกตัวเป็นน้ำ Water Bomb จริงๆ ผิวแบบดูฉ่ำน้ำขึ้นมาทันทีเลยอะเป็น antioxidant นะคะ ปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระแล้วก็แสงแดดค่ะ และสุดท้ายค่ะตัว Intensive Cream นะคะ พูดง่ายๆก็คือสามารถใช้ในตอนกลางคืนได้เลยนี่เนื้อครีมสีชมพูอ่อนๆนะคะ แพ็กเกจเขาก็ทำให้เราแบบเหมือนจำได้ง่ายเนาะเพราะว่าอย่าง สีเขียวเข้มเนี้ยก็คือใช้ตอนกลางคืนนะคะอันเนี้ยเนื้อครีมนะจะมีความ rich นี่นะแต่ว่าเกลี่ยแล้วเนี่ยก็ไม่หนักผิวนะคะเนื้อละมุนมาก feeling ก็คือยังมีความเคลือบผิวนะคะและให้ความชุ่มชื้นแบบดีมากแล้วเราก็ได้ฟังความรู้ดีๆนะคะที่รับรองเลยว่าหาฟังไม่ได้ง่ายๆจากที่ไหนเลยค่ะมันมีสรุปมาให้แล้วนะคะก็จากศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ปัญหาภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคืออาจารย์มีความเชี่ยวชาญทางด้านหอยมากเรียกได้ว่าอาจารย์อยู่กับหอยมาทั้งชีวิตนะคืออาจารย์บอกว่าความมหัศจรรย์ของเมือกหอยทากในส่วนของ mantle นะคะคือส่วนที่ไหลออกมาแล้วแบบเคลือบลำตัวของเขาเอาไว้เนี่ยทำให้หอยทากเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ทุกที่มุดนั่นมุดนี่ไปได้นะคะโดยตัวของมันเนี่ยจะมีความมันเงาสวยงามดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ช่วยต่อต้านเชื้อโรคต่างๆได้นะคะทำให้หอยทากเนี่ยอยู่มาบนโลกเราได้200ล้านปีแล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ทางด้านความงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะโดยมีใช้มาตั้งแต่ในสมัยพระนางคลีโอพัตราแล้วแต่เมือกหอยทากที่เอามาใช้ทุกคนจะไม่ได้มาจากส่วนเท้านะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น super glue ค่ะซึ่งจริงๆแล้วส่วนตรงนั้นเนี่ยจะเป็นพิษมากกว่านะคะและหอยทากเนี่ยก็มีความพิเศษอีกคือเวลาที่เขาเจอศัตรูหรือว่าเจออันตรายเงี้ยค่ะเขาก็จะปล่อยเมือกหอยทากออกมาอีกแบบนึงซึ่งมันก็จะเป็นคนละแบบกับที่ปล่อยออกมาตามปกตินะคะแบรนด์ Glass Skin เนี่ยใช้เมือกหอยทากที่มาจากธรรมชาติเขาแบบเลี้ยงดูด้วยใจนะคะไม่ทำร้ายน้องแล้วก็มีความเมตตาต่อกันเพราะฉะนั้นเมือกหอยทากที่ได้จากหอยทากนวลเนี่ยก็จะมีคุณภาพดีนะคะแล้วก็มีสารบำรุงผิวอย่างเข้มข้นค่ะและก็ยังได้ความรู้จากศาสตราจารย์ดร.อัญชลีทัศนาขจรนะคะอาจารย์ก็มาเล่าเกี่ยวกับพวกสารสำคัญในเมือกหอยทากนะคะทั้งเปปไทด์นะคะหรือว่าโปรตีนสายสั้นๆเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อจุลชีพนะคะหรือเชื้อที่ทำให้เกิดสิวและยังมี allantoin นะคะช่วยซ่อมแซมผิวแล้วก็ซ่อมแซมบาดแผล glycolic acid นะคะที่เป็น AHA ตามธรรมชาติก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะและเทรนด์สกินแคร์ที่ไม่ตกยุคนะคะก็แน่นอนว่า plant based ingredients นะคะหรือว่าส่วนผสมที่มาจากพืชต่างๆเนาะก็จะเช่นอะไร cica นะคะหรือว่าพืชสมุนไพรต่างๆจะเป็น animal based ingredients นะคะหรือว่าส่วนผสมที่มาจากสัตว์น้ำผึ้งนะคะหรือว่าจะเป็นเมือกหอยทากก็ได้และ bacterial based ingredient พวกไมโครไบโอมทั้งหลายนะคะตอนนี้ที่กำลังฮิตมากๆเลยซึ่ง Glass Skin เนี่ยมีส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้ครบเลยก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยหอยทากของไทยเราเนี่ยก็มีคุณภาพดีจริงๆนะคะถือว่าแบบเป็นตัว top เลยอ่ะแบบไม่แพ้ที่ไหนในโลกแน่นอนและส่วนผสมดีๆในบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะเช่นกันค่ะเป็นไงแบบป๊าสนุกไหมวันนี้
สนุกครับ ได้ความรู้ดี
เหมือนอันเนี้ยเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าเป็นความรู้จริงๆที่แบบเขาไม่ได้เน้นไปที่ตัว product แต่ว่าเน้นไปที่ตัวหอยทากอะไรเงี้ยคุณผู้ชายก็เลยแบบ มีความตื่นเต้นขึ้นถ้าให้เขามาฟังที่เป็นแบบ beauty พ่อก็คงแบบหลับไปแล้ว
ปกติก็คือชอบเรื่องหอยอยู่แล้ว
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนถามว่าถึงบ้านแล้วฉันทำอะไร ดิฉันเล่นกับลูกอยู่ค่ะอ้าววิกเตอร์ สวัสดีพี่ๆเขาลูกสวัสดีค่ะ กดไม่ได้กดไม่ได้
สีแดง
อ๋อใช่ใช่สีแดงมันบอกเวลาหรือว่าเราอะอัดไปนานแค่ไหนแล้วโอเคไหม
สีขาว
โอ้สีขาวมันก็มีปุ่มสีขาวด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ให้นางเห็นอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยแบบจะชอบมากดแล้วก็จะชอบแย่ง
มี
ดื้อดื้อดื้อ
มี
ร้องเพลงเหรอลูกโอ้มีโดโดเรมีใช่ไหม ตึงตึงอ่ะ
Happy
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 กดสีแดง
กดสีแดงไม่ได้นะดูนะ <laughs> เลอะปากกาไปแล้ว นี่ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนหลังจากที่เล่นกับลูกอย่างหนักหน่วงนะคะแล้วก็ไปกินข้าวมาเดี๋ยวคืนนี้นะคะมามีจะลองนี่เลยสกินแคร์ Glass Skin นะคะทุกคนเริ่มจากเซรั่มก่อนไหมที่เราลองมาก็คือเนื้อมันแบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนมันแบบพอทาหน้าจริงๆแล้วอะรู้สึกได้ว่ามันลื่นก็ไม่ถึงกับว่าจะเป็นเมือกเมือกอะไรแบบนี้นะในความชุ่มชื้นนะรู้สึกว่าเนื้อมันบางแล้วมันก็แบบเคลือบผิวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองตัว Intensive Cream กันนะคะตื่นเต้นมากที่จะได้ลองคือเนื้อแบบ เข้มข้นจริงสรุปหลุดออกมาดิฉันทำยังไง <laughs> อย่างตัว Intensive Cream เลยนะคะอุ้ย ทาแล้วเนื้อดีรู้สึกได้เลยว่าแบบมันชุ่มชื้นแล้วมันก็ลื่นเกลี่ยง่ายนะคะอันเนี้ยก็คือจะมีพวกสารหมักบ่มจากยีสต์นะคะช่วยแบบฟื้นฟูสภาพผิวเนาะทำให้ผิวแข็งแรงมีสารสกัดจากโสมนะคะแล้วก็มีสเต็มเซลล์ของโสมด้วยคือสารสกัดเขาก็ปังมากอะทุกคนคืออันเนี้ยจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็มีสเต็มเซลล์ของแอปเปิลนะคะมีไนอาซินามายเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีสารแบบเปปไทด์เป็นโปรตีนอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าจะช่วยออกฤทธิ์แบบคล้ายๆโบท็อกอะไรแบบเนี้ยก็คือจะช่วยลดริ้วรอยนั่นเองนะหน้ามันฉ่ำมากๆเลยทุกคนดูดิเหมือนมีน้ำมากลิ้งอยู่บนผิวเลยอะมันเป็นแบบ glass skin ที่แท้ true คืนนี้ทางเราต้องไปนอนก่อนให้ทำอย่างนี้ด้วย เป็นการนวดหน้าแบบเกาหลี นี่พอตื่นมาแล้วนะคะ คืนแรกที่ใช้รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยหน้ามันชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มเด้งดีนะสำหรับวันนี้ก็ทาเป็นตัวเซรั่มนะคะ แล้วก็ตัว Moisture Bomb ต่อเลย เบื้องต้นก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะ รู้สึกสบายผิวค่ะไม่หนักหน้า ไม่มีอาการแพ้แล้วก็ระคายเคืองอะไรนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ Glass Skin นะคะ เดี๋ยวมามีจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะ ก็สามารถไปกดแล้วก็ช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้มันมีก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้อยู่บ้านก็จะใสๆประมาณนี้นะคะ ให้ผิวได้พักเนาะก็เดี๋ยวกันแดดอีกนิดนึงเสร็จแล้วลูกเรียกแล้ว <laughs> ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันใน vlog นี้นะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งด้วย แล้วก็ไปติดตามกันได้ทั้งใน Facebook นะคะใน IG แล้วก็ใน TikTok ค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย